วินเฟรดเชฟเฟอร์ครับก็ซ้อมรูปแบบการเล่นและวิธีการเล่นมากขึ้นครับในการฝึกซ้อมวันที่ 2 ในประเทศกาตาร์ครับความเคลื่อนไหวล่าสุดของนักบอลทีมชาติไทยที่บินเก็บตัวประเทศกาตาร์ก่อนทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม D นัดที่ 4 ในการเยือนซาอุดิอาระเบียในวันที่ 11 พฤศจิกายน เวลา 23:30 น.ตามเวลาในประเทศไทย หลังจากในช่วงกลางวันที่ผ่านมาครับวินนี่ วินเฟรดเชฟเฟอร์กุนซือทีมชาติไทยได้เรียกนักเตะบางส่วนมาดูดีวีดีเกมนัดที่ผ่านมาที่พบกับซาอุดิอาระเบีย หลังจากนั้นในช่วง 19 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ก็ได้ลงทำการฝึกซ้อมที่สนามแอสปายสเตเดียมเช่นเคย โดยสภาพอากาศในวันนี้ครับค่อนข้างเย็นสบาย ส่วนรูปแบบการซ้อมวันนี้เน้นไปที่แท็กติกในการเข้าทำประตู การต่อบอลหนึ่งจังหวะ การโยนบอล หลังจากนั้นได้แบ่งข้างครึ่งสนามเพื่อซ้อมการเล่นเป็นระบบ ด้านวินฟรีดเชฟเฟอร์ครับกุนซือทีมชาติไทยก็กล่าวว่า จากนัดที่แล้วทีมไทยยังมีข้อผิดพลาดในเกมรับ เพราะชอบเสียบอลง่ายยืนตำแหน่งกันใกล้เกินไป เมื่อเสียบอลซาอุจะสามารถทะลุเข้าไปหน้าขอบเขตโทษได้บ่อยครั้ง ส่วนในเรื่องของเกมรับก็คงต้องเน้นในเรื่องของการพาบอลไปในพื้นที่สุดท้าย และระบบการเข้าทำโดยวันพรุ่งนี้ครับ สถานทูตไทยในกาตาร์จะขอเลี้ยงรับรองด้วยอาหารไทยในวันที่ 7 พฤศจิกายน เวลาประมาณ 13 นาฬิกาตามเวลาในกาตาร์ซึ่งจะช้ากว่าประเทศไทย 4 ชั่วโมง การอัครสมเมฆรายงานจากเมืองโดฮา ประเทศกาตาร์